นี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักนี่เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเพื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ว่าจือบ่ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
เอ่อตอนนี้กะทินะครับนำของหวานมาแจกให้กับพี่น้องด้านหน้าเวที ชิมกันได้เลยพี่น้องเด้อ
เป็นจังใดละที่นี่เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าโหนี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักนี่เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเพื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียวนี่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักนี่เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิเพื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ว่าจือบ่ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่
มื้อนี้สอดแจ้งบ่พระเอกต้น <laughs> สอดแจ้งบ่
บ่รู้คือกันครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ
บ่รู้ว่าแจ้งบ่
แต่มื้ออื่นไปแค่หนองคายเด้เนาะบ่ไกล
ขอซ้อม ฮักไออยู่แต่มีผัวแล้ว
และประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่โอพี่เอถ้ามาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญตอนนี้ได้เลยนะครับถ้าเผื่อพี่อยู่บนรถหรืออยู่ที่ใกล้ๆนะครับขึ้นเวทีตอนนี้เราจะได้แย่งเช็คสาวนะครับ พี่โอพี่เอนะครับ
สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับตอนนี้เรา on air แล้วนะครับสำหรับไลฟ์สดสำหรับค่ำคืนนี้ครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยครับสำหรับคืนนี้พิเศษนิดนึงครับเรามีศิลปินมากมายที่จะขึ้นสู่บนเวทีแห่งนี้สร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆครับเพราะฉะนั้นวันนี้เข้ากลุ่มปิดได้เลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะแล้ววันพรุ่งนี้ที่หนองคายครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทหรือจะจัดแบบเหมาๆไปเลยสองคืนเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
กะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีนะครับอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกวันนี้นำขนมเปียกปูนมาให้กับพี่กับน้องเนาะนะครับนำขนมเปียกปูนมาบอก
แมนค่ะเป็นขนมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยใช่ไหมคะ
นี่นะโอ้โห
อันนี้ก็คือทำตั้งแต่ตอนนู้นเลย
โอ้
ตอนไหน
ไปนำเป็นหินแล้ว พอได้แล้วแต่ความสดความหอมความอร่อย นี่เลยต้องตรา
และบรรยากาศตอนนี้ครับ
อร่อยดี
โอ้ยคนถือมานี่แม่
ขันคักเนาะขันมีผู้แสงผู้สาวเนาะเอาถาม
ลาน เต็นท์มังกร
แม่น
พอเธอดูถามพอเธอดูเป็นในสัมผัส
อุดรธานีครับพี่น้องครับตอนนี้
จะแม่นคักเนาะพ่อ
เอฟ ซี เขามาบางส่วนแล้วครับพี่น้องครับ ปูสาดปูเสือแล้วครับผมตอน
ว่ากันอีกก็ไม่เศร้า
เมียดแม่น้องนุ่งก็ได้
นี้ขึ้น sound check พี่น้องครับ
อย่าลืมนะครับนี่กะทิสดร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีขันกินแล้วติดอกติดใจพี่น้องเด้อไปตามร้านค้า
อ่า
ทำอาหารหวานคาว
ใช่
นี่เลยนะครับและอย่าลืมฉลากข้างกล่องยะทิงนี่เห็นไหมนี่อร่อยดีที่เขียนว่ารวยลุ้นทะลุสิบล้านแกะเอาเลยล่ะตัดเอาข้างกล่อง และเขียนชื่อที่อยู่แปะไว้ข้างหลัง ส่งไปชิงโชคที่ตู้ปนแปดสิบเก้าปนบางเสาธงสมุทรปราการ
ใส่พ่อเบิ่งอยู่ใส่
เออจื้อเอาอยู่ข้างรถที่พ่อ
โอ้ย ก็ว่าอยู่ หล่อมูเหลียวเบิ่งน้ำ
นี่คือกะทิสัตตาอร่อยดี
และ ใช่
ทั้งคุณอีกพูดเหลือง
ทั้งคุณอีกไปที่บูธของ เอ็ม ร้อยห้าสิบ มานี่บ่ได้เสียเงินเนี่ย
ๆครับ
ย่างไปเพียงแต่ท่าน
หากอายที่ท้องฟ้าเกิดฉันมาบอกน้องให้หยุดหากอายที่สุดแต่ว่าน้องทนเทบ่ลงสเปคน้องฮักยิ้มตาฮักจมูกก็คมแต่น้องต้องตัดใจปลงเพราะมีคนอยู่ในใจ เป็นเกียรติน้องฮักที่ได้หัวใจในนามเธอชอบที่นอตลอดแต่ฮักเขาเป็นไปบ่ได้ หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายน้องขอโท ไอ้หลายที่ชาตินี้บ่แม่นของเฮา หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาหักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันสาเกินไป แต่จังไม่มีโอกาสคุณละเด้อจะมาพอกันไหมหักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องคืนชาตินี้เอายืนผิดคนละหมองขอโทษที่น้องทีมเขาบ่ได้ยังหักอายหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตาหักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันสาเกินไป แต่จังไม่มีโอกาสคุณละเด้อจะมาพบกันใหม่หักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทีมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องคืนชาตินี้เอายืนผิดคนละหมองขอโทษที่น้องทีมเขาบ่ได้ยังหักอายหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมช่างนะครับ ทีมช่าง